ยินดีกับชัยชนะของป้อมเพชรครับ
ครับผมครับ
โอ้โห นี่เป็นไฟที่ต้องบอกว่าสางแค้นได้สำเร็จนะฮะในไฟนี้แล้วก็ชกกันได้อย่างตื่นเต้นดูเดือดจริงๆนะครับ
ครับผม
การเตรียมพร้อมนะฮะในไฟนี้เป็นไงบ้าง
ก็การเตรียมตัวของผมผมว่าผมฟิตซ้อมมาเต็มร้อยครับไฟต์นี้ แต่ว่าเหมือนจะมีการสลับคู่เลยแบบ นิดนึง
งานนะฮะ
ครับเลยผิดแผนการชกนิดนึงครับผม
ครับผมไฟนี้นี่เตรียมตัวมาจริงๆเนี่ยสักกี่เดือนได้
ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับเพราะว่าต่อจากไฟต์ที่แล้วครับผม
ต่อเนื่องจากผลแล้วเลย หลังจากที่รู้ว่า ได้ล้างตากับ ยอดเหล็กเพชรอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างในใจตอนนั้น
ก็ตอนได้ละได้ได้รู้ว่ามีการล้างตากับพี่ยอดเหล็กเพชรก็ดีใจครับแล้วก็ รู้ว่าได้มามาชกในรายการใหญ่รายการนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลย ครับ
นะครับ ได้มีการศึกษา การเทปการชกในไฟที่แล้วมามากน้อยขนาดไหน
ก็ผมก็ศึกษามาพอสมควรเขาก็ มี เขาก็มีแพ้ระยะระยะห่างที่ผมเตะแล้วก็โยนโยนเข่าครับผม
เรียกว่ามีการแก้ไขข้อบกพร่องในไฟที่แล้วมามาเพียบเลยว่างั้น
ครับผม ใช่แต่ว่าไฟล์นี้ก็ผิดแผนนิดนึง
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่พี่เขามามาเพิ่มต่อยลำตัว
อ่า
ครับผมเราก็แอบมีอาการนิดนึงต่อยลำตัว
นะฮะ
แล้วก็เลยแบบผิดแผนนิดนึงผิดแผนเยอะ
เกม อ่าฮะรูปเกมนี่คิดว่าดูเดือดกว่าครั้งที่แล้วไหมหรือว่าครั้งที่แล้วเดือดกว่า
ผมมองว่า ครั้งที่แล้วเดือดเดือดกว่าครับผม ไฟล์นี้เหมือน
ต่างไปต่างระวังเปล่า
เหมือนเรา ใช่เพราะว่าเตรียมตัวมาแบบแก้เกมกันมาเต็มร้อยทั้งคู่ครับ
อือหือ
ก็เลยแบบมีการกักกันนิดนึงมีการแบบระวังตัวกันนิดนึงครับ
อ่าแต่ก็แลกอาวุธกันตลอดเลยนะ
ใช่เพราะว่า เราเราโดนก่อนแล้วก็พอปิดป้องนิดนึงนะครับผม
อ่าฮะผ่านไปสองยกเนี่ยตัวป้อมเพชรเองคิดว่าไงบ้างสถานการณ์ตอนนั้น
ผ่านไปสองยกผมก็ ดูสูสีครับผม
ก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าชนะละ
ใช่ครับดูไม่มั่นใจครับ
ก็ก็ต้องมาเล่นยกยกสามเนี่ยที่มุมก่อนจะออกไปเนี่ยที่มุมบอกอะไรกับเราบ้าง
ก็แบบเดินเดินอัดเลยนะเดิน เดินฟันศอกแล้วก็โยนเข่าครับผม
อือหือ ออกมาเราลุยตามตามที่ที่บอกเลย
ใช่ครับ
และทำได้ที่บอกไหม
ก็มีทำได้แต่ว่ามาสะดุดตรง โดนต่อยลำตัวนิดนึง
อ่าเขาก็เล่นงานเราอะ
ใช่ครับผม แล้วก็มีสะดุดไปโดนต่อยลำตัวทำให้แบบแผนการชกมันผิดแผนเยอะวันนี้
นะฮะ อืมนะตอนที่ครบสามยกเนี่ย ตอนประกาศคะแนนตอนนั้นยังยังยังห้าสิบห้าสิบอยู่ไหมหรือว่าไงหรือว่ามั่นใจว่าชนะแล้ว
ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าดูห้าสิบห้าสิบอะเพราะว่าผมก็โดนผมก็โดนผมก็ยอมรับแล้วก็พี่เขาพี่เขาก็โดนผมอะ
อ่าฮะ
ครับ
ถ้าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยความมั่นใจของเราในไฟต์นี้กับไฟต์ก่อนเนี่ยไฟต์ก่อนเราค่อนข้างจะดูมั่นใจกว่า
ใช่ครับผมไฟต์ก่อนดูมั่นใจมากกว่า
อืมตอนนั้นกังวลใจไหมออกมาประกาศสองต่อหนึ่งเสียงเนี่ยคิดว่าเสียงสุดท้ายจะเป็นเราหรือเป็นเขาตอนนั้น ในความคิดเราจริงๆเลย
ก็ ในความรู้สึกจริงๆก็มองว่าเป็นพี่เขาอะ
อืมเพราะเรามองว่าครั้งก่อนเราดูจะดีกว่าครั้งนี้
ใช่ครับครั้งนี้เรามีโดนลำตัวมีอาการ
ก็ อ่ามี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 ยุบเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับผม
อือหือ
ออกมาอย่างนี้ก็มีคอมเมนต์หลายๆต่างๆนานานะเหมือนครั้งที่แล้วก็มองเราชนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ครั้งนี้ก็มองเขาชนะ
ครับ
แบบนี้โอกาสมีภาคสามนี่ค่อนข้างจะสูง
ก็คงคงต้องตัดสิน ครับ
เจ็บอีกแล้วภาคสามก็ต้องเจ็บอีกแล้ว
ก็เจ็บก็ก็ทนได้ครับ
เพื่อน้องมะนาว
ใช่ครับผม
ลูกสาววันนี้มาไหม
มาครับผม
วันนี้ได้เจอพ่อยังก่อนชกเลย
อืม
ยังเลยครับ
อ่าเดี๋ยวก็ต้องได้เจอกับลูกกันนะ
ใช่ครับเดี๋ยวออกไปหา
ไฟเนี่ยหลังจากที่ชกเสร็จไปแล้วคิดว่ามันแตกต่างจากไฟภาคแรกยังไงบ้าง
ก็ ในรูปเกมคนชกผมก็ผมต้องกลับกลับไปนอนย้อนดูก่อนนะครับผม
อืมเราก็ต้องกลับไปขอดูก่อน
กลับไป ใช่ครับผม
น้องมีจังหวะช่วงท้ายเกมเนาะที่ที่จบจบไปแล้ว
นะ
มีการคุยเลยกับพี่เขาบ้างหลังเกม ตอนตอนที่ก่อนจะชูมือ
อ๋อก่อนจะชูมือผมก็ชมเข้าไปชมพี่เขาครับว่าวันนี้แบบเขามาเขามาแก่งแก่งกว่าไฟท์ที่แล้วมากครับผม
อืม ก็เข้าใจได้เพราะว่าเหมือนกับเราก็ ถ้าเทียบกับไฟต์ที่แล้วนะความมั่นใจคือไฟต์เราอาจจะมั่นใจกว่า แต่ผลการตัดสินออกมา
ใช่ครับผม
คือตอนนั้นเนี่ยคือเขาประกาศสองต่อหนึ่งเสียงก็ยังยังคิดว่าเป็นพี่เขาอยู่
ก็ยังคิดว่าเป็นพี่เขาอยู่แต่ว่า
อืม
ก็แบบแอบหวังนิดนึง
อืม
ครับ
ข้อบกพร่องในไฟต์นี้ของเรา ส่วนมากเออคือหลักๆเลยจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขในส่วนไหนในในส่วนตัวของเป็นเดีย
ปรับปรุงแก้ไขในไฟท์นี้ก็ อ่าน่าจะเป็นเรื่อง ลำตัวครับผมลำตัวตอนต่อลำตัวมีอาการแล้วก็ จังหวะออกหมัดผมแบบติดขัดนิดนึงครับ